มีปัญหาที่ผู้สูงวัยต้องคิดคือ จะเข้าวัดหรือจะยืนหยัดต่อสู้กับโลกต่อไป ศาสตราจารย์นายแพทย์บริบูรณ์พรพิบูลได้ให้ความเห็นว่าการหาความสุขของผู้สูงวัยมีทางเลือกอยู่สองทาง ทางหนึ่งคือทางโลก และอีกทางหนึ่งคือมุ่งเข้าสู่ทางธรรม ถ้าสนใจไปทางธรรมก็หาหนทางและวิธีเข้าสู่ทางธรรม แต่ถ้าผู้ใดยังอยากอยู่กับทางโลก ก็จำเป็นต้องกระตุ้นจิตใจของตน ให้มีความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น พยายามสร้างจินตนาการ และสร้างความต้องการใหม่ๆให้เกิดขึ้น อย่าได้นึกคิดหรือทำใจเป็นคนแก่เป็นอันขาด ผู้ที่มีกิจกรรมอยู่แล้วจงคิดทำต่อไปให้กว้างขวาง แม้จะรู้ว่าสังคมและลูกหลานให้ความสนใจแก่ผู้ชราน้อยลง ก็อย่าได้ไปสนใจ จงทำตัวให้เป็นตัวของตัวเอง ทำงานให้เพลิดเพลินตามกำลังความสามารถ แต่ไม่ว่าจะเลือกหนทางใดก็ตาม แพทย์ทางโรคชราก็ยืนยันตรงกันว่าการให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวอยู่เสมอ เป็นความจำเป็นที่ผู้สูงอายุจะต้องปฏิบัติโดยไม่ละเว้น ยิ่งผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจะต้องบริหารให้โลหิตไหลเวียนดีขึ้น ผู้ที่เป็นเบาหวาน น้ำตาลจะถูกเผาผลาญดีขึ้น ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์ได้แนะนำว่าโรคและความพิการที่พบบ่อยในคนแก่ ส่วนหนึ่งเกิดจากความเสื่อมของเซลล์เนื้อเยื่อโดยตรง อีกส่วนหนึ่งเกิดจากการอยู่เฉยๆ คือขาดการเคลื่อนไหว มีผู้สูงวัยที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง มีวิสัยทัศน์เป็นที่กล่าวขวัญของโลก คืออดีตนายกรัฐมนตรีมหาดีบินโมฮัมหมัดแห่งประเทศมาเลเซียขณะนั้นวัยอายุ 92 ปี ได้ให้ข้อคิดเห็นที่เป็นความจริงและเป็นประโยชน์มากต่อผู้สูงวัย เรียกว่าคำพูดแห่งปัญญา ความว่าผมอยากแนะนำประชาชนว่าอย่าหยุดการทำงาน เมื่อคุณเข้าสู่วัยสูงอายุ เพราะหากคุณหยุดในไม่ช้าร่างกายของคุณจะอ่อนแอ ไร้ความสามารถ และกลายเป็นคนชรา จงทำตัวให้กระฉับกระเฉง เมื่อสู่วัยเกษียณ เช่นเดียวกัน กล้ามเนื้อของคุณถ้าไม่ใช้มัน เอาแต่นั่งนั่งนอนนอน กล้ามเนื้อของคุณจะไร้ความสามารถ แม้แต่จะพยุงร่างกาย คุณจะยืนไม่ได้ คุณจะเดินไม่ได้ สมองก็เช่นกัน ถ้าคุณหยุดการใช้สมองของคุณ คุณไม่คิด คุณไม่อ่าน คุณไม่เขียน สมองก็เสื่อม จะเป็นคนแก่ชรา ดังนั้นมันทำตัวให้กระฉับกระเฉงอยู่เสมอ ถ้าท่านชอบบทความนี้กรุณากดหัวใจคอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ